ฮะ
หืม
เอ้ย
โอ้ยบีมีบีมี อ่าช่วยด้วย
สามตัว
ยิงขาแตก
market สามตัว
ไปไหนวะ
ปิดเลยแล้วกันนะ
ขึ้น short อะ short A
เออตลาดยิงประตู
อุ้ย
เออเออ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
หัวกองหัวกองหัวกอง
One enemy remaining.
สองตัวเลย
นี่ไงลาดซะเลย
Spike down mid.
อุ้ย
กูคิดว่าเจ็บ มึง
Last player standing.
เฮ้ยแต่มุมดี
ขอบคุณนะ
มุมพลอยโคตรดี
ใช่
แต่แต่ไอพลอยยศ immortal อ่ะที่รู้อ่ะ
มันโยนมาจากข้างนอกวะ
Placing sentry.
เออกูเลย
ให้ไก่ยิงก็ได้นะน่าตายอยู่
มึงอย่าเพิ่งออกมานะ
Clutch.
โอ้คนละทาง
One enemy remaining.
อืม
ระเบิดตก
Spike down mid.
อุ้ยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
Grounded.
เดี๋ยวก่อน
Spike down mid. One enemy remaining.
Three.
อยู่เอเมน
Trail.
ทางหน้าเขียว
เฮ้ยโดนได้ไงวะ เมื่อกี้ไก่กูแตกเหรอ
Spike planted.
Night night.
Last player standing.
สัตว์
One enemy remaining.
Stay down. Blocking sight.
อยู่ไหนเนี่ย
ใต้เฮเว่นวะ
This is nothing.
ไก่ ที่ออปเปนเฮฟอะ
Clutch.
ทันเหรอ
Get out.
กระจก
Oops. What's this? Reload. Give me those back.
หืม
One enemy remaining.
เฮ้ยสวย
Spike down A.
Spike blocking sight.
Flawless.
กลับอากาศแล้ว
I've got your trail.
มัน
หนึ่งหกอ้อ
เออมันเซตผิด
ทามมิ่งดี
มันไม่เห็นกูได้ไงวะ มาแล้วมาแล้ว
Feeling sight. Enemy kill.
มึงกูขอโทษ
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรเหลือตัวเดียว
โอ้โหโลมากเลย เนี่ยบอยเบ็ดบอยเบ็ดพี่
ไม่
Where are we going this time?
ไม่ได้ทำ
Remember what worked.
โอ้ยเฮียคนหนีไม่ทัน
เหมือนจะมา
You will not kill my ally.
มาแล้ว อุ้ยกูโดนใบ
Cutting their vision. Cutting their vision.
เดี๋ยวนะ โอเมนตายจากไหน
One enemy remaining.
ก็จะใช้ออฟ
พลอยไป short นี้ไปยิงประตู short หน่อย
Out of my way.
มันจะได้หันไปทาง short
มันไม่ได้ปิดหรือเปล่า
ปิดปิดปิดยิงประตูให้หน่อย
Get out of my way ว่ะ
Turret out.
ไอพลอยรอแป๊บนะ
ขึ้นเฮเว่นนะ
<laughs> ขอบใจมากพลอย
กู เดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งนึงไปเอาไป
<laughs> ใช้ ulti มาดีด้วย
ถึงแล้ว
โมเมนต์ขำใหญ่เลย
ulti เน่าเลยเฮีย
ยังไม่มีโผล่กลางยังไม่โผล่เลย
เจอ มาแล้ว
กลางไม่โผล่เลย
เฮ้ย อยู่กับพี่อะ กูแม่ง เฮ้ยโหกูได้จริงอะเนี่ย เฮ้ยไม้ยิงฟรีเอ้า
ไม้ไม้ไม้
ว่ามันวิ่งยัดมันวิ่งยัด
ไอ้ไม้เฮีย จะชนะอยู่ดีโอ้ยยิงโดนขา เชี่ยแล้วเนี่ย
ยิงโมงอีกเหรอ
เฮ้ย เจ็บมันเปิดโปรอีกแล้ว
ชุบชุบชุบ
อ๋อ
เมื่อกี้อยู่กลาง
One enemy remaining.
ไม่เห็นไวเปอร์
กีวี
สิงคโปร์เรียน
Spike is down.
ไม่ค่อยรู้จักคนสิงคโปร์เลย
Spike down B.
มาเล่นเกม
เมื่อวานก่อนเนี่ยเจอ
Healing.
เอ้า ยิงวิช้างไม่เหรอ
จากไหนเนี่ย
หลัง
เมื่อกี้ปืนมันแบบกระ
มีเมนไวเปอร์นะ
No charges left.
วิ่งเลยพี่ช้าง
One enemy remaining.
ไปเลย ไปเลย
พี่ช้างจะเวทหอย
ไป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 เราไปสองคนเราสองคนเราสองคนเราสอง
ไม่ได้
เราสองคนเราสองคนเราสองคน ลาลาลา ลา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาไว้ก่อน
ลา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  ไอ้นั่น ไม่ได้
ขยับสูตรพอดี
เว้ย
มันเด้ง
Grounded. Spotted mid.
ไมเปอร์เอามาลงดิ
เฮ้ยไอ้ไม้มึงรู้ได้ไงเนี่ย
One enemy remaining.
ฮะ
อยู่ซีทีเหมือนเดิม
กี้กูไม่โดนหรอมันมั่ว
ออกมาเจอพอดี
เอามีดฟันดิเอามีดฟันดิขอร้องแหละ
ไม่กูอยากเล่น
ไม่ไรอะ
กูไม่เจอมันเลยสัตว์
<laughs> มีดเหรอ อยู่ซ้ายมึงอะ มีดมีดมีด
โอ้
มันไม่มีดอ่ะ
โอ้
บ้ามันแหละ แต่ก็โยนเกมเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมรูปไอ้รูปรูปไอ้ฝั่งนู้นมันเท่จังวะไอ้สกายอ่ะ